สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะเช้าแล้วห้าโมงตอนนี้เวลาห้าโมงเช้านะครับห้าโมงยี่สิบนาทีนะครับทุกคนตอนนี้ก็กําลังจะนึ่งข้าวเดินทุกคนเดินนึ่งข้าวเดินน้องตะถากยังม่ทันตื่นอยู่เจ้ามาับก็จะมาดักไฟไเลยทุกคน ดังทานดังเต่าทานดังทาน้วทุกคนเออถึงจะดูแถวจำปาซักนี่เขาจะใส่ทานในการดังไฟในการจะโบจะบจะจะบคือแถวข้ามมวนนะข้ามมวนมนี่จะใส่คืนนี่มีทาา ไฟกำลังชิดติดแล้วทุกคนแล้วนี้เขากันมาเกี่ยมน้ำเนาะน้ำใส่หมหนึงก่อนวันนี้เนี่ย14กุมพานเนาะ14กุมพานถ้าหมอมีอย่างให้ของขวัญเมียก็เข้านึ่งเขาแทนเมียนี่แหละทุกคนให้เมียนอนพักบพันเต็มที่ ตอนนี้เราก็ได้ใส่วัดใส่มดน,นึงเรียบร้อยเลยด้วยทุกคนเดินล้นเลยเนาะหลายหลายคนกิดแจ้งแล้วตอนนี้ก็แจ้งแล้วและตอนนี้ก็ตื่นแล้วทุกคนตาใหญ่เลยสวัสดีครับทุกคนครับ น้องนตรตื่นแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นแล้วแม่เพิ่นก็ลุกไปแล้วลุกเข้าห้องน้ำเลยเลยบอกพอเข้ามาอยู่น้ำลูกแน่แล่นเข้ามาเลยต้องนั่งต้องนั่งเห็นไหลูกนั่นเฮ้ยพอห่มน้ำได้ตีลูกผานีนะเละเฮ้ยพอหนาวได้ลูกล่ะเออ้าวห่มคนเดียวหมดเลยไนดะ้นี่นะ <t ries> นี่เพราะกันหนาวคือกันได้ลูกก้ามาคือกันเบาทุกคนลูกจะหลอกว่าน่อยหนึ่งเนาะตึงตั้งตึงตังตึ้ง,ต,งตั้งอะไรนี่ตึงตังตึงตั้งตึ้งตั้งอะไรนี่นะทาถ้าทานี่นะว่ะวะ่บะบึงกองมาลูกจะเบึงกองมาลูกอ เง yeah. งอยงอยงยงยงยเยะมานค่อยดีบันนี้ขี่วาว่าเมเมว้ขี่บะเจ้าขี่วะที่พอขี่วะขี่าเาม็อือจะได่ฟอจังเบิ่งหายด้วยขี่มันสดก่อน

นนี้นะ้องชากระลุกเลยทุกคนเอ,อ้ยฮะแนวนำกล้องไรเห็นบ่เห็นบ่นบทุกคนบอกงักนเพิ่นบ่แนมไน้หรือเพิ่นแนมกล้องได้นี่เดี๋ยวมาทางนี้เด้อนั่นนีเน่เฮ้ยเออืะ น,น้นำแนมน้ำอะไรทุกคนเลยไม่จุ้มบุวันนี้นลายนะทุกคนนะแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทัดถาด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ